จะว่าไปตั้งแต่วันนั้นคุณไอกิเขาแค้นอะไรผมไหม <laughs> ไม่น่าแค้นหรอกมั้ง เออ ถ้าเขาแค้นแบบนี้เขาไม่น่าแค้นหรอก คิดไปเองคิดมาก เออ คอนเทนต์เอาอะไรมาก สู้ๆนะครับ ครับ สู้ๆครับ แค้นไม่นะ ก็แค้นเหรอ จริงๆจะเอาของคุณเอ็นซีได้แล้ว แต่ว่ามันมีบางประโยคที่แบบ คุณพูดยาวไปอ่ะ มันใส่ในทำนองไม่ได้ ก็เลยแบบ เสียดาย จริงๆ เสียดายมากเลย อุตส่าห์พยายามบอกนะ เอ๊ะ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ พูดน้อยๆ
急がないと。
สั้นๆ กระชับกระชับนะ เป็นไงผมเล่นเนียนไหม จริงๆไม่อยากบอกว่าทุกอย่างที่ผ่านมา ในไลฟ์วันนั้นที่เป็นคำถามคือ พยายามแสดงให้เนียนที่สุดแล้ว เนียนกริบ มันคือการแสดง เพราะคิดว่าหลังจากนี้เราคงแกล้งไม่ได้ เพราะเขาจะเริ่มรู้ตัวตนของเราแล้ว ดังนั้นเราต้องแกล้งตั้งแต่ตอนแรก ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้ขอบได้คนนึงก็ดี เสียดายคุณเอ็นซีจริงๆนะเนี่ย เนียนเกิน การแสดงระดับนัตตลาด